บุคคลที่เคยประหารชีวิตคนมาแล้วถึง 55 ราย เขาจะถูกจารึกไว้ ในฐานะ เพชฌฆาตคนสุดท้าย
เป็นหนังที่ชอบมากหนังที่ดีมากมีอะไรใหม่ๆที่ คนเราอาจจะไม่ค่อยได้นึกถึงแล้วก็ไม่ค่อยได้เห็นโลกแบบนั้นคือคิดว่าหนังเรื่องนี้ จะให้อะไรใหม่ๆได้ครับ
ผมชอบเรื่องบทที่เขาเล่าแล้วมันไม่น่าเบื่อแล้วมันมีสัญลักษณ์มีตัวละครมี จินตนาการมีอะไรไม่รู้ให้เราต้องตามอ่ะ
intense มากนะครับ ก็ตื่นเต้นดีแล้วก็เป็นหนังแนวที่แบบว่า เป็นเรื่อง based on true story นะครับ
คือชอบในแง่ของการนำเสนอ บุคคลที่ เราเนี่ยไม่เคยนึกถึงนะครับทำให้เราเห็นว่าจริงๆแล้วบ้านเมืองเราเนี่ยมีคนที่ต้องรับผิดชอบอะไรที่หนักหนาสาหัสกว่าคนอย่างพวกเราเยอะมาก
มันเป็นการหยิบยกชีวิตของ อีกอาชีพหนึ่งอ่ะที่อยู่ในสังคมไทยนะซึ่งมีคนอยากรู้เยอะนะผมว่าหลายคนอยากจะรู้ว่าเอ๊ะเขามีชีวิตยังไงเขาทำอะไร
มันเป็นมุมเหมือนปมขัดแย้งในใจว่าเอ๊ะนี่เป็นฆาตกรหรือว่าเป็นเพชฌฆาต
ใช่
คิดว่าเพชฌฆาตเนี่ยคือฆาตกรหรือเปล่า เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมมองฮะ
ครับผม
และเป็นหนังไทยที่ถือว่าสุดยอดมาก
อยากให้เข้ามาค้นหาในเพชฌฆาตมากกว่าค่ะว่าคำว่าเพชฌฆาตกับฆาตกรเนี่ยค่ะเส้นแบ่งของคำสองคำนี้ค่ะอยู่ตรงไหนอะค่ะ
พอได้ดูแล้วก็รู้สึกว่าน่าสนใจแล้วก็ผมชอบพี่ปูมาก ชอบนักแสดง ในเรื่องนี้
รู้สึกมันเหมือนหนังมันซึ้งอะฮะแม้แต่มันจะเป็นหนังที่เกี่ยวกับการเป็นเพชฌฆาตนะฮะแต่ว่า มันมีหัวใจของมันนะฮะ
มีหนังไม่กี่เรื่องที่ดูแล้วพอตอนจบเนี่ยจะรู้สึกว่า มันใจหายมันขนลุกเป็นระยะระยะตลอดเรื่องนะคะแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยเป็นหนังไทยเรื่องแรกที่ทำให้รู้สึกแบบนี้จริงๆ
แตกต่างจากหนังไทยเรื่องอื่นๆนะครับที่กำลังจะฉายอยู่ในช่วงนี้แล้วก็มีความน่าสนใจนะครับผมก็อยากให้มาชมกัน
อยากให้ไปดูกันเยอะๆเพราะว่าหนังเรื่องนี้คุณภาพจริงครับ
เขาถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆแล้วก็อยากให้เข้ามาดูกันค่ะ
ผมไม่อยากฆ่าคนบริสุทธิ์ ตื่นเต้นละสิ เพราะเพชฌฆาตคนใหม่
ประทับใจอะค่ะประทับใจกับเรื่องราวแล้วก็ขอขอบคุณ ทีมงานนะคะผู้สร้างทั้งคุณทอมคุณดอนผู้เขียนบทแล้วก็คุณปูวิทยาและนักแสดงทุกๆท่านที่ถ่ายทอดเรื่องราวคุณพ่อออกมาให้ผู้ชมผู้ดูที่อาจจะ ไม่รู้ เบื้องลึกของท่านว่าท่าน เป็นยังไงมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบทั้งการงานและก็ครอบครัวอย่างไรบ้างนะคะ
คุณไปทำหน้าที่ของคุณนะคะ ฉันก็จะทำหน้าที่ของฉัน
ผมเป็นเพชฌฆาต ไม่ใช่ฆาตกร